นายจักรพันธ์ สุวรรณภักดี นายอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาเลือด นายกเทศมนตรีตำบลท่าปลารองปลัดอบจ.อุตรดิตถ์และรองผู้อำนวยการททท.สำนักงานแพร่ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมของดีอำเภอท่าปลาครั้งที่ 8 ประจำปี 2567 ซึ่งมีกำหนดการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้ ณ ที่ว่าการอำเภอท่าปลา โดยงานจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมประเพณีประจำท้องถิ่นผลิตภัณฑ์ของดีอำเภอท่าปลาให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับประชาชนและชุมชนรวมถึงการพัฒนาสินค้าและผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอท่าปลาให้มีคุณภาพมากขึ้นโดยความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 9 แห่งองค์กรปกครองส่วนท้องที่ 7 ตำบลของอำเภอท่าปลาและการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์และกองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าเขื่อนสิริกิติ์เพื่อการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของดีอำเภอท่าปลาที่เป็นขบวนวัฒนธรรมประจำถิ่นมีความโดดเด่นของแต่ละท้องที่ในงานมีการจัดบูธวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นลานวัฒนธรรมการจัดเวทีเสวนาภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านการจัดบูธผ้าทอมือจกและขนเม่นการจัดเดินแบบผ้าทอท่าปลาในลานวัฒนธรรมท่าปลาประเพณีแห่ผีตลกอำเภอท่าปลาซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมากว่า 200 ปีเป็นต้นพร้อมกันนี้ขอเชิญชมขบวนแห่9ขบวน7ตำบลแต่ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ นาคาคารดำรายงาน